รายการ สุขกายสบายใจ กับลัคนาสุริยง
สวัสดีค่ะ และขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสุขกายสบายใจกับลัคนาสุริยงค่ะ FM หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ บ่ายวันอาทิตย์ บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงโดยประมาณนะคะ สัปดาห์หนึ่งพบกันทีหนึ่ง วันนี้จะกลับมาว่าด้วยเรื่องของฟัน แต่ว่าไม่ใช่ฟันสำหรับคุณผู้ใหญ่ทั้งหลาย เราไม่เคยคุยถึงเรื่องของฟันลูกน้อยฟันเด็กแรกเกิดอะไรแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของฟันน้ำนม ฟันชุดแรกแห่งชีวิต คุณอย่าคิดว่าไม่สำคัญ ใครที่กำลังมีลูกน้อยอยู่กำลังจะตั้งครรภ์อยู่นะคะ หรือว่า เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับทันตแพทย์หญิงรัศมีจินดาโรจนกุลจาก Stardent Dental Clinic ค่ะ คุณหมอรัศมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลัคนาสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ คำถามแรกของดิฉันคุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะบอกว่าโอ้โหเรียนมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วฟันน้ำนมคืออะไร แต่ว่าเดี๋ยวให้คุณหมอย้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีความสำคัญของฟันน้ำนมที่เราเข้าใจกันอาจจะเข้าใจได้ไม่ลึกซึ้งและไม่รู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วไอ้เจ้าฟันน้ำนมเนี่ยสำคัญกับลูกน้อยของเราอย่างไรค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าฟันถ้าเวลาเราเรียนหนังสือเราจะรู้สึกเออกระดูกและฟันเนี่ยไปด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะนี่กระดูกเนี่ย เมื่อเวลาร่างกายเจริญเติบโตขึ้นมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของขนาด
ค่ะ
ตามขนาดของร่างกายแต่ฟันเนี่ยจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่า
อืม
ฟันเนี่ยสร้างมาแล้วขนาดเท่าเท่าไหร่เนี่ยพอขึ้นมาก็จะอยู่ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นฟันของคนเราจึงต้องมีสองชุด ชุดแรกก็คือฟันน้ำนมชุดที่สองคือฟันแท้นะคะเพราะฉะนั้นชุดแรกเนี่ยคือฟันน้ำนมที่จะมารองรับกระดูกขากรรไกรของเด็กตอนเล็กๆพอเมื่อร่างกายเจริญเติบโตขึ้นก็จะมีฟันแท้ขึ้นมาทดแทน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้น อวัยวะเนี้ยก็เป็นอวัยวะอวัยวะที่สำคัญของเราในเรื่องของการทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร นะคะการเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเนี่ยจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการเจริญเติบโตของขากรรไกรด้วยตั้งแต่เด็กยังไม่มีฟันเลยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
การเคี้ยวก็ช่วยกระตุ้นแหละและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังช่วยรักษาความสัมพันธ์ของขากรรไกรบนล่างให้ให้อยู่ในสัดส่วนที่ถูกต้อง
อืมค่ะ
นะคะ ต่อต่อมาหน้าที่ต่อมาก็คือช่วยในการออกเสียงสังเกตดูถ้าเราไม่มีฟันหน้าเนี่ยการออกเสียงพวกเอ่อซอเสือซอโซ่
อืม ทอทหารชอช้าง
อฟัน <laughs> พวกเนี้ยมันจะต้องใช้ฟันหน้า
ใช่ไหมคะ ลมผ่านลมผ่านออกมาโดยที่ไม่ผ่านฟัน
ใช่
อืม
นะคะเรื่องของความสวยงามและหน้าที่สำคัญของฟันน้ำนมเนี่ยที่ฟันแท้ไม่มีก็คือมันช่วยรักษาช่องว่างให้ฟันแท้ขึ้น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเสียฟันน้ำนมไปก่อนอายุที่สมควรเนี่ย
ค่ะ
ช่องว่างตรงนั้นเนี่ยจะหายไป
อืม
ถ้าไม่มีการกันช่องตรงนี้ไว้เนี่ย
ค่ะ
ฟันแท้จะไม่มีที่ขึ้นก็เลยเกิดการซ้อนเกได้กระตุ้นเกิดฟันเกได้
อ๋อ ฟันแท้ไม่มีที่ขึ้น
ใช่เพราะช่องตรงนั้นเนี่ยหาย
อืม ค่ะ
ฟันฟันซี่ซี่ฟันแท้ซี่อื่นเนี่ยที่ขึ้นก่อนอ่ะมันจะเคลื่อนเข้ามา
โอ้ ค่ะ
เคลื่อนเข้ามาในช่องตรงฟันน้ำนม
ค่ะ
ให้ฟันแท้ที่อยู่ข้างในเนี่ยขึ้น
อืม
นะคะเขาก็จะหาทางออกแต่เบียดออกข้างข้างแก้มมั่งข้างลิ้นบ้าง
ค่ะ
นะคะ
อืม เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ฟังคะสิ่งที่คุณหมอรัศมีบอกเรา ไม่ได้มีอยู่ในตำราที่เราเรียนทั่วๆไป แต่ว่าเป็นตำราของคุณหมอเนี่ยนะคะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของประโยชน์ เรื่องของบทบาทหน้าที่ความสำคัญของฟันน้ำนมในเด็กเนี่ย มีเยอะกว่าที่เราคิดเอาไว้ ไม่ใช่แค่เรื่องของการเคี้ยวอาหารอย่างเดียวเนาะคุณหมอเนาะ
ค่ะ
เออ มันมีเรื่องของการสร้างโครงรูปโครงร่างของใบหน้าของเราด้วย สังเกตไหมล่ะคะว่าบางที วัยรุ่นสมัยนี้ชอบไป ใส่เหล็กดัดฟันใช่ไหมคะ พอเขาใส่ดัดออกมา โอ้โห หลังจากสองปีสามปีแล้วรูปหน้าเขาเปลี่ยนไปเลย บางคนเหมือนทำศัลยกรรมด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นตั้งแต่ฟันแท้ เอ้ย ฟันน้ำนมซี่แรกเนี่ย มันก็จะมีผลต่อรูปร่างของใบหน้าแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ เมื่อไหร่คะ ฟันน้ำนมของเด็กจะขึ้น น่าสังเกตยังไง คือโดยปกติเราจะสังเกตว่าเด็กแบบเหมือนกับอะไรนะหมั่นเคี้ยวอย่างนั้นใช่ไหมคุณหมอกัดกัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเอ้ยเดี๋ยวฟันจะขึ้นละ อย่างเงี้ยจริงหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าเด็กเขาบอกเราไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาขึ้นมาเขาจะบอกเออจะจะพูดยังพูดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตการแสดงออกทางกายของเขา
ค่ะ
นะคะเด็กเล็กๆเนี่ยอายุสักประมาณห้าหกเดือนแต่เริ่มเริ่มมีฟันที่จะดันขึ้นมา
ค่ะ อืมเขาจะคันเหงือกใช่ไหมคะที่ผู้ใหญ่เขาเรียกกัน
นั้น อ่า ใช่คันเหงือกน้ำลายยืดไหลใหญ่แทะนู่นแทะเอานู่นเอานี่เข้าปากอันนั้นลักษณะนะคะแต่ว่าพอพอฟันขึ้น
ค่ะ
เอ่อบางทีเป็นไข้เด็กเป็นไข้
อ๋อ
เหมือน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 พวกวัยรุ่นที่ฟันคุดขึ้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางคนจะเป็นไข้
อืมอืมอืม
ก็เป็นแบบเดียวกันนะคะ
ค่ะอืม
มันดันขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีไข้ต่ำๆเขาก็จะงอแงร้องไห้หรือไม่อยากทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันก็จะเหมือนเจ็บๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พอ เปิดเหงือกดูเนี่ยเปิดช่องปากเขาดูอาจเห็นสันเหงือกตรงเหงือกเนี่ยตุงๆหรือแดงๆก็แสดงว่าฟันกำลังขึ้น
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ แต่เป็นโดยโดยปกติเด็กจะมีเริ่มฟันน้ำนมขึ้นประมาณกี่เดือนนะคะ ห้าหกเดือนนะคะคุณหมอ
ใช่ค่ะโดยโดยเฉลี่ยอยู่ที่หกเดือน
โดยเฉลี่ยอยู่ที่หกเดือนแต่ถ้าเด็กที่ฟันน้ำนมขึ้นเร็วกว่านั้นสักสี่เดือนมาแล้วอย่างเงี้ยผิดผิดปกติไหมคะ
แล้วแต่คน ก็ไม่ผิดปกตินะคะแต่จะจะน้อย
ค่ะ
แต่โดยอัตราเฉลี่ยก็อยู่ประมาณหกเดือนขึ้นไป
อืม ค่ะ แล้วเด็กที่ฟันน้ำนมขึ้นเร็วกว่าหกเดือนจะทำให้ฟันเขาผุเร็วขึ้นหรือว่าโครงสร้างมีปัญหาไหมคะ
ในเรื่องของของฟันจะผุช้าผุเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาความสะอาดของคุณพ่อคุณแม่
หลังจากที่ขึ้นมาแล้ว
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวเลยกับว่า
อ่า ค่ะ
เอ๊ะถ้าขึ้นเร็วแล้วผุเร็ว ถ้าเราดูแลได้ดีเนี่ยโอกาสฟันผุไม่มีนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ
โดยโดยปัจจุบันเนี่ยคุณหมอหมอฟันทุกท่านเนี่ยปรารถนาว่าเอ่อ
อืม
แค caries zero ก็คือไม่มีฟันผุในในเด็กเล็กแล้ว
อืมค่ะ
นั้นเด็กฟันขึ้นมาเราจะมามาทำการทำพวกเคลือบหลุมและร่องฟันหรือเคลือบฟลูออไรด์ให้เด็ก
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเด็กปัจจุบันเนี่ยโอกาสค่อนข้างน้อยลงที่จะ
อืม
มีเรื่องของฟันผุเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะแล้วอาหารที่คุณแม่รับประทานตอนตั้งครรภ์จะส่งผลให้ลูกน้อยเนี่ยฟันขึ้นช้าเร็วเป็นไปได้ไหมคะ
เออ ขึ้นช้าเร็วเนี่ยไม่ค่อยมีผล
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าจะมีผลในเรื่องของเอ่อโครงสร้างของฟันมากกว่า
อืม
จึงได้ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะหรือให้นมบุตรเนี่ยจะต้องเน้นอาหารที่เป็นพวกมีโปรตีนสูงมีแคลเซียมสูง
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือมีฟลูออไรด์เนี่ยเพื่อที่จะไปทำให้โครงสร้างของฟันที่กำลังสร้างเนี่ยมีความแข็งแรง
แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้เสมอนะคะคุณหมอฟันแรกที่ขึ้นคือฟันหน้า
อ่าใช่ เพราะเป็นลำดับการขึ้นของฟันโดยธรรมชาติ
ค่ะ
ก็คือฟันหน้าก่อนแล้วก็ต้องเป็นฟันหน้าล่างด้วยนะ
ฟันหน้าล่าง
ล่างแล้วก็ฟันหน้าบน
อืม
แล้วก็จะมีฟันเขี้ยวหรือฟันกรามเนี่ยขึ้นอาจจะบางคนอาจฟันเขี้ยวขึ้นก่อนบางคนอาจจะฟันกรามขึ้นก่อน
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่หน่อฟันแท้ที่สร้าง
อืม อืม แต่แต่อย่างอย่างดูนะคะเอ่อฟันของเด็กเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่เท่ากันได้ใช่ไหมคะคุณหมอบางคนก็ซี่บนยาวลงมาจนกระทั่งซี่ล่างเนี่ยสองซี่ล่างก็ขึ้นไม่เต็มเท่ากับซี่อื่น
ก็อันนี้อยู่ที่ที่ตำแหน่งของหน่อฟันแท้มากกว่า
อืม
นะคะ ความผิดปกติตรงนี้จะพบได้น้อยในฟันน้ำนม
ค่ะอ่าแต่ถ้าอ่าอ่าเราอยู่ในฟันน้ำนมเดี๋ยวเราดูสโคปฟันน้ำนมก่อน ค่อยค่อยไปตรงอื่นนะคะเดี๋ยวที่ฉันเองก็จะลงประเด็นด้วยคุณหมอ
ค่ะ
อ่ะทีนี้ฟันน้ำนมจะขึ้นครบชุดทั้งหมดกี่ซี่นะคะที่ฉันลืมไปละ
ฟันน้ำนมจะมียี่สิบซี่
ยี่สิบซี่จะครบชุดเลยเมื่ออายุสักเท่าไหร่ได้ค่ะ
สักประมาณสองขวบครึ่งถึงสามขวบ
สองขวบครึ่งถึงสามขวบเนี่ย
ค่ะ
อ่าจะครบทุกซี่ละยี่สิบซี่
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็จะอยู่กับเราไม่กี่ปีเนาะคุณหมอทยอยหลุดละ
ทยอยหลุดตอนฟันฟันแท้ซี่แรกจะขึ้นประมาณหกขวบ
ค่ะ
นะคะโดยอาจจะเป็นฟันหน้าล่าง
ค่ะ
หรือฟันกราม
ค่ะ
จะมีฟันกรามแท้ซี่แรกขึ้นเนี่ยอยู่ด้านหลังเลยถัดจากฟันน้ำนม
อ่า
ที่สุดซี่สุดท้าย
ค่ะ
นะคะส่วนส่วนใหญ่ผู้ปกครองจะเข้าใจผิด
อืม
คิดว่าอันนั้นเป็นฟันน้ำนม
อืม
จะเป็นฟันกรามซี่แรกที่ขึ้นมาโดยไม่มีฟันน้ำนม
อ๋อ
นั้นประมาณหกขวบอาจจะมีทั้งฟันหน้าฟันหลังขึ้น
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ฟันฟันที่ที่ขึ้นในตำแหน่งนั้นน่ะที่เป็นฟันน้ำนมก็จะค่อยๆโยกหลุดไป
อืม
ถ้าฟันแท้ขึ้นมาตรงตำแหน่งกัน
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าหน่อฟันแท้ขึ้นมาไม่ตรงตำแหน่งเนี่ยก็จะฟันน้ำนมนั้นก็จะไม่หลุดนะคะอาจจะโยกโยกแต่เอ๊ะทำไมฟันแทงขึ้นมาเยอะแล้วทำไมฟันน้ำนมไม่หลุด
อืม
ตำแหน่งมันไม่ตรงกันก็ทำให้เกิดตัวรากฟันน้ำนมเนี่ยไม่ละลาย
ค่ะ
เท่าที่ควรก็เลยไม่หลุดเองโดยธรรมชาติ
อืมอืม
กรณีอย่างเงี้ยก็คือมาพบทันตแพทย์ให้เอาออกให้
ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนโดยปกติคือเด็กเข้าอนุบาลเนี่ย ฟันน้ำนมเพิ่งจะขึ้นหมด พอเริ่มเข้าปหนึ่งฟันน้ำนมก็เริ่มหลุดแล้ว <chuckles>
<laughs> ค่ะ
เป็นน้องหลอไปแล้ว
เป็นน้องหลอโดนล้อกันอีก
เออ ใช่นะคะ แต่ระยะเวลาในการขึ้นของฟันแท้ก็ไม่นานใช่ไหมคุณหมอที่จะขึ้นมาทดแทน
ก็ทยอยอะค่ะเพราะฉะนั้นฟันน้ำนมหลุดฟันแท้ก็ขึ้นถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่ถอนไปก่อนเวลานะคะ
อืม ค่ะ
เพราะนั้นพอพอหลุดปุ๊บก็จะมีฟันแท้ที่หล่อขึ้นทันที
ค่ะ
งั้นจะหล่ออยู่ประมาณแค่เดือนสองเดือนฟันก็ผุดๆขึ้นมาแหละ
ค่ะ ค่ะ อ่า ทีนี้มาดูแลเรื่องของการดูแลฟันน้ำนม บางทีคุณพ่อคุณแม่บางท่านตั้งแต่สมัยดั้งเดิมหรือว่าคนที่อาจจะยังอยู่ในที่ห่างไกลหน่อย ก็เอาฟันขึ้นมาก็ขึ้นมาไม่ได้ดูแลรักษากันเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคนที่อยู่ในเมืองหน่อยเนี่ยก็เริ่มจะดูแลรักษาฟันของลูกเนี่ยนะคะ จริงๆพอฟันแท้เริ่มขึ้นมาต้องดูแลยังไงก่อนคะคุณหมอ
จริงๆเราดูแลตั้งแต่ฟันยังไม่ขึ้นเลยนะคะ
อ้าเหรอคะ
อ่ะอย่าอย่าอย่ารอให้ฟันแท้ขึ้นจะสายเกิน
ต้องเช็ดเหงือกอยู่ก่อนเลยเลยเงี้ยเหรอ
แต่ตั้งแต่แรกคลอด
ค่ะ
ตั้งแต่แรกคลอดเลยถ้าเกิดว่าลูกทานนม
อืม
นะไม่ว่าจะนมแม่หรือนมขวดก็ตามเนี่ย
ค่ะ
คุณคุณแม่ก็จะต้องเอาสำลีพันนิ้ว
ค่ะ
เช็ดเช็ดรอบเหงือกรอบฟันรอบ
อืม
แก้มให้เขา
ค่ะ
คืออย่าให้มีคราบน้ำนมติดอยู่
อืม
ไอการการเช็ดอย่างเงี้ยมีผลมีมีประโยชน์สองอย่างหนึ่งในเรื่องของการทำความสะอาด
ค่ะ
นะคะอันที่สองเลยก็คือสร้างความคุ้นเคยให้เด็ก
อ๋อ เวลาเราฟันขึ้นแล้วเราจะทำความสะอาดเราจะได้
ค่ะ
เขาจะได้ชินใช่ไหมคะ ไม่ต่อต้าน
ไม่งั้นเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยไม่ยอมให้เอาอะไรเข้าปากเลยแต่แปรงฟันปุ๊บเนี่ยเด็กไม่ยอมร้องร้อง
ค่ะ
แต่ถ้าเราเอาไปกวนๆเขาตลอดเวลาเขาจะรู้สึกว่าเออมีอะไรมาเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันต้องทำ
อ่าใช่แล้วจะฝึกง่ายขึ้น
<chuckles> เออเพราะเห็นหลายๆคนบ่นว่าโหพอลูกฟันขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ขอแปรงฟันเท่าไหร่ก็ไม่ให้แปรงสักทีหนึ่ง
ค่ะ
ยากเหลือเกินการแปรงฟันเด็กเนี่ย อ๋อ เพราะฉะนั้นก็คือตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนี่ย ตั้งแต่แรกคลอดแล้วคือเราเช็ดทำความสะอาดซะก่อน
เล็ก ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เอ่อนี่อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของหมอนะ
อืม
สำหรับลูกหมอในเวลาอาบน้ำเป็นเวลาที่เขาจะมีความสุขมากแล้วเราจะเล่นกับเขา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนอาบน้ำนี่นะนิ้วเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในปากเขาอยู่เรื่อยๆ
อื ม
เขาเล่นให้เขาดูดให้เขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะชิน
อ๋อ ดีนะคะ
พอเวลามีฟันขึ้นมาเห็นน้ำลายไหลยืดหรืออะไรเงี้ยเราก็หาของเล่นที่เป็นพวกซิลิโคนที่
ค่ะ
ทำสำหรับเด็กเนี่ย
ค่ะ
ให้เขาแทะเล่น
อืม ๆ
คุ้นเคย
ค่ะ ค่ะ เขาจะได้คุ้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บเวลาที่จะต้องถูกแปรงฟัน เพราะบางทีไปแปรงโดนเหงือกบ้างอะไรบ้าง ใช่ไหมคะคุณหมอ ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือตำราสมัยใหม่ที่เขาบอกว่าเวลาดูดนมแม่ ก็คือให้เด็กดูดแต่นมแม่อย่างเดียว ไม่ต้องดูดน้ำตามเลยเนี่ย อันเนี้ยคือผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไร เขาบอกว่า โอ้โฮ จะทำให้ในปากมันไม่มีความสะอาดเนี่ย เวลาเด็กมีฟันออกมาแล้วฟันก็จะผุ อันนี้ทัศนะของคุณหมอว่าไงอะคะ?
ก็คือจริงๆถ้าถ้าทางทฤษฎีนะคะของเด็กเนี่ยก็จะบอกว่าหกเดือนแรกเนี่ยเด็กไม่ต้องทานอะไร
ค่ะ ค่ะ
แค่น้ำนมแม่เนี่ยเพียงพอเพราะน้ำน้ำที่อยู่ในน้ำนมก็พอแล้ว
ค่ะ อะฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวในในน้ำนมเองเนี่ยมันจะมีน้ำตาล
ค่ะ
น้ำตาลแลคโตสอยู่ซึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นกรดได้เพราะนั้นเนี่ยจริงๆหมอก็ยังแนะนำว่าให้ให้ดื่มน้ำตามเล็กน้อยนะคะให้เช็ดสันเหงือกเช็ดฟันให้ให้สะอาด
อะฮะ ค่ะ
จะดีกว่านะคะ
อืม
การทำเพื่อเพื่อการป้องกันซึ่งก็ไม่ได้มีผลเสียถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็จะมีผลดีในเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดในเรื่อง
อืม
สร้างความคุ้นเคยกับเด็ก
อืม
เพราะฉะนั้นหมอคิดว่ายังยังเป็นประโยชน์ที่ที่เราควรที่จะทำความสะอาดในจุดนี้
ค่ะ อ๋อ ที่เราคุยกันวันนี้เหมาะมาก ๆ เลยนะคะ สำหรับคนที่มีลูกเล็ก ๆ หรือว่าโดยเฉพาะคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ จะได้รู้ล่วงหน้าว่าสมควรจะทำความสะอาด เอ่อ บริเวณปากและฟันของลูกอย่างไรเนี่ยนะคะ และทีนี้คุณหมอถ้าเกิดสมมุติว่าฟันน้ำนมเกิดหลุดหรือว่าหักก่อนกำหนดล่ะคะ จะทำยังไงดี?
อ๋อก็ไม่ไม่ไม่ได้ต้องนั่งกังวลอะไรนะคะตาทันตแพทย์ประจำตัวที่ที่พาไปเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั้นถ้าเกิดว่าหลุดก่อนกำหนดโดยสาเหตุอาจจะผุอาจจะอุบัติเหตุตามเนี่ยนะคะถ้าคุณหมอเขาพิจารณาดูแล้วว่าเอ๊ะในระยะเวลาไม่เกินหกเดือนก็จะมีฟันแท้ขึ้นแล้วเนี่ยก็คือไม่ต้องทำอะไรก็ปล่อยช่องไว้อย่างนั้น
อา ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเลยกว่านั้นเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำให้ทำเครื่องมือกันช่องนะคะ
อืม
เพื่อที่จะรักษาช่องของฟันน้ำนมตัวนั้นไว้ก่อน
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้มันจะยึดติดกับฟันในปากของของเด็ก
อืม ค่ะ
ก็จะไม่รำคาญไม่อะไรเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอถึงเวลาที่ฟันขึ้นคุณพ่อคุณแม่จะเห็นฟันขาวๆอยู่ใต้เครื่องมือตัว
อืม
เราก็ไปหาหมอเพื่อให้คุณหมอเอาออก
เอาออก อ๋อ ค่ะ
นั้นก็จะทันเวลาก็จะจะทำให้ฟันเนี่ยขึ้นได้ปกติ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าไม่ทำตรงนี้นะคะคุณหมอขา แล้วมันมีโอกาสไหมคะที่ฟันรอบข้างจะโย้มา
มีมีมีโอกาสค่อนข้างมากนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฟันเนี่ยมันก็จะเคลื่อนหาช่อง
อือฮึ
ว่างนะคะ ทำให้ช่องว่างตรงนั้นเล็กลง
อืม
ที่บอกตอนต้นเลยว่าถ้าเราไม่กันช่องว่างตัวนี้ไว้เนี่ยฟันแท้ที่รอขึ้นจะขึ้นไม่ได้
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ฟันก็จะเคลื่อนไปหาตำแหน่งที่มันสามารถที่จะดันขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดกระตุ้นให้เกิดการซ้อนเกของฟันได้
อืม ๆ ค่ะ นั่น นั่นคือฟันที่ น้ำนมที่หลุดหรือหักก่อนกำหนด ไม่ว่าจะเกิดด้วยอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าสมมุติว่าพอถึงกำหนดแล้วเนี่ย
ไม่หลุด
ฟันน้ำยมไม่ยอมหลุดสักที แล้วไอ้ฟันที่แท้จะขึ้นมายังไง จะแทรกขึ้นมายังไงคุณหมอ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าพิจารณาดูแล้วเนี่ยมันมันเป็นเพราะว่าฟันเนี่ยอาจจะอยู่เคลื่อนตำแหน่งกันนะ
ค่ะ
ก็เลยไม่เป็นละลายรากฟันฟันแท้เนี่ยเวลาขึ้นจะละลายรากฟันน้ำนม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นพอรากฟันน้ำนมละลายไม่พอมันก็ไม่หลุดไม่หลุดก็ให้คุณหมอถอน
ค่ะ
นะคะก็ง่ายๆเดี๋ยวคุณหมอก็หลอกล่อ
<chuckles>
คุณลูก ให้เพลิดเพลินแล้วก็จัดการเอาออกให้
ค่ะ อืม แต่ต้อง ต้อง ต้องชั่งหาคุณหมอหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเจอคุณหมอฟันที่ ที่เด็กเขาชอบ เขาก็จะรู้สึกไม่รังเกียจการทำฟันนะคุณหมอ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะ มันก็แบบดังเสียง เราเองเรายังรู้สึก ดิฉันยังรู้สึกตกใจตื่นกลัวทุกครั้งที่ทำฟัน ทั้งอุปกรณ์ทั้งปากที่เขา เราจะต้องอ้าค้างไว้เรื่อยๆเนี่ย ถ้าเจอประสบการณ์ไม่ดีเด็กจะไม่อยากทำฟันเลย แต่ถ้าเจอคุณหมอที่ดีเนี่ย อย่างลูกดิฉันเรียกร้องขอทำฟันตลอดเวลาคุณหมอ
คือต้องต้องให้ความรู้กับเด็ก
อืม ค่ะ
นะ แต่เรื่องนี้สำคัญคือต้องตั้งแต่ผู้ปกครองแต่เดี๋ยวนี้ผู้ปกครองค่อนข้างจะให้ความร่วมมือที่ดี
ค่ะ
ให้ความรู้มาตั้งแต่ต้นกับกับลูกนะก็คือต้องบอกผู้ปกครองต้องมีทัศนคติที่ดีกับการทำฟันก่อน
ค่ะ อืม
นะแล้วก็ถ่ายทอดทัศนคติตรงนี้ให้ลูก
ค่ะ
ไปบอกภาพที่น่ากลัว
<chuckles>
นี่นะถ้าไม่แปรงฟันฟันจะผุเดี๋ยวจะพาพาไปหาหมอฟันให้ถอนฟัน
ขู่
อ่าเด็กเขาก็จะกลัวเขาจะจินตนาการหมอฟันเป็นนางนางมารร้าย
<chuckles> <chuckles>
<laughs> นางยักษ์ใส่เขี้ยวนั่นเขาก็จะกลัวการไปทำฟัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไปทำฟันพาลูกไปด้วย
ค่ะ อืม
นอนไม่ใช่คุณแม่ก็นอนตัวเกร็งอยู่
<chuckles>
เออบนเก้าอี้ทำฟัน
ค่ะ
คืออ่านดูนะคุณแม่ทำก็สบายบางทีคุณหมอจะคุยกับลูกไปด้วยเพราะความคุ้นเคยนะคะ
อา ค่ะ
เห็นไหมคุณแม่ทำมาฟันสะอาดแล้วแข็งแรงแล้ว
อืมอืม
ลองลูกลองมานอนดูนะเดี๋ยวคุณหมอนับฟันให้อะไร
ค่ะ อืม
นะคะคืออันนี้เป็นการ educate เป็นการให้ความรู้
ค่ะ
เด็กเด็กก็จะ รับรู้ในเรื่องที่ดีนะคะในการดูแลฟัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แต่ถ้าคุณเป็นคนที่กลัวหมอฟัน กรุณาอย่าไปหาหมอฟันคู่กับลูกนะคะ <chuckles>
ต้องทำต้องทำ ในทางตรงกันข้าม
เออ <chuckles>
<laughs> ก็คือต้องทำเป็นเก่งไว้ก่อน
เออ
นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะทำฟันแล้วคุณแม่ขอปิดห้องอ่ะลูกออกไปนั่งรอได้
ค่ะ ค่ะ แต่คุณหมอสมัยนี้ก็เก่งนะคะ มีจิตวิทยา มีวิธีการหลอกล่อเด็กเยอะ
ค่ะ
เออ เด็กบางคนก็เรียกร้องอยากจะไปทำฟันคุณหมอคนนั้นคนนี้เมื่อไหร่จะถึงเวลาทำฟันสักที คือถ้าเราได้ลูกแบบนี้นี่ก็สบายใจหายห่วงเลยนะคุณหมอ
ค่ะ
เออ อยู่ที่วิธีการช่วยกันทั้งตัวเราเองซึ่งเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็ในส่วนของคุณหมอด้วยนะคะ
ใช่
คุยกันตอนนี้ยังไม่จบนะคะ คุณผู้ฟังค่ะได้แค่ครึ่งเดียว แต่ว่าได้ช่วงเวลาของการพักเบรกโฆษณาและเดี๋ยวเราจะให้คุณหมอรัศมีพักสักครู่หนึ่งจะกลับมาคุยกันต่อเรื่องของฟันน้ำนมเนี่ยนะคะ เอ่อ เรื่องของการดูแลยังไม่จบสิ้นเรื่องของพฤติกรรมอะไรบ้างที่เสี่ยงต่อความผิดปกติในช่องปากอาหารที่เป็นอันตรายและอาหารที่จะช่วยบำรุงรักษาดูแลฟัน เดี๋ยวจะมาว่ากันต่อในช่วงที่สองของสุขกายสบายใจ ตอนนี้พักก่อนนะคะคุณหมอขา
ค่ะ
ค่ะ พักสักครู่ค่ะ
ธุรกิจมีงบโฆษณาจำกัด แต่คนรู้จักนับล้าน ผ่านเว็บไซต์ Google Search กับ Google AdWords by เอ็น บี ซี บริการวิเคราะห์คู่แข่ง ออกแบบ Keywords ให้โดดเด่น แก้ไขคำ กำหนดตำแหน่ง พร้อมรายงานผลให้ท่านทราบ ควบคุมงบได้ จ่ายเมื่อมีผู้คลิกโฆษณาเท่านั้น สนใจลงโฆษณา ศูนย์สอง สามสามแปด สามพัน กด สาม Google AdWords by เอ็น บี ซี เชื่อถือได้ คุ้มค่าใช้จ่าย ตรงเป้าหมายธุรกิจ
เกาะติดข่าวไม่พลาดทุกนาทีกับ Nation Channel สถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านสามารถรับชม Nation Channel ผ่านทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศไทยได้แล้ววันนี้